สวัสดีจ้า Sao Jiw ในต่างเดินกินเที่ยวแบบบ้านๆจ้ามาจ้ามื้อนี้ Sao Jiw จะพาพี่น้องมามาเฮ็ดซุปนมอ่าหมกหน่อไม้นะจ๊ะหรือว่าอื่นหมกหน่อไม้หมูสามชั้นนะจ๊ะเนาะ ของโปรด Sao Jiw เลยจ้ะจ้ะหมกหน่อไม้ มามาเบิ่งส่วนผสมว่า Sao Jiw มีหยังมาใส่นำแน่จ้ะหมกหน่อไม้ Sao Jiw ก็มีหมูหมูสับ เห็ดจ้ะเห็ดสนจ้ะแต่ปีที่แล้ว Sao Jiw ไปหาเก็บมาได้มื้อนี้ Sao Jiw ใส่เห็ดสน แล้วก็ต้นหอมพริกที่ตำเรียบร้อยจ้ะมีต้นหอมต้นหอม อันนี้ก็ มีใบมะกรูด มีขิง มีข่า มีตะคงตะไคร้ Sao Jiw ก็เลยใส่ไอ้ พริกไทยน้ำนะเนาะพริกไทยเม็ดน้ำจ้ะนี่จ้า อัน Sao Jiw ก็ใส่ยี่ห้อนี้จ้ะเนาะ หน่อไม้จ้ะหน่อไม้หน่อไม้กับใบหนังใบยะนางมันมาสำเร็จรูปเรียบร้อยจ้ะมื้อนี้ Sao Jiw บ่ได้ใส่ข้าวเบื่อแต่ Sao Jiw จะมาใส่ แป้งมันจ้ะเป็นแป้งแทนแทนข้าวเบื่อได้นะจ้ะเนาะมาจ้ะมาเบิ่งวิธีการทำของ Sao Jiw จ้ะแป๊บนึงได้กินเลยจ้ะ หมกหน่อไม้บ่บ่บ่มีใบตองนะจ๊ะเนาะอยู่เมืองนอก Sao Jiw จะใส่หม้อเอาจ้ะเนาะ อันดับแรกก็คือว่านี่แหละหน่อไม้ สำเร็จรูปนะจ๊ะอยู่เมืองนอกเขาต้องเอาแบบนี้สำเร็จรูปมี ยาหนอกยานางน้ำยานางเรียบร้อยจ้ะพี่น้อง นะจ๊ะนี่จ้ะเนาะเมื่อกี้ Sao Jiw ก็หั่นจักน้อยมันเป็ดก่อนมาจักน้อยนะจ๊ะเนาะ Sao Jiw ก็จะใส่เข้าไปเลยจ้ะพริกที่ตำนะจ๊ะเนาะ Sao Jiw ก็ใส่ไป มักเผ็ดมักหน่อยก็แล้วแต่นะพี่น้องเนาะ เนี่ย เนาะ จิ๋วก็จะใส่เห็ดลงไป มีอย่างก็ใส่ลงไปเลยพี่น้องเอ้ยใส่ไปเลย หมูสับหมูสามชั้น ว่าหมอหน่อยไปป่ะ นี่จ้า ยังเขาเตรียมไว้ก็เอาลงไปเลยจ้ะ ปึ๊บปึ๊บ ตกเมื่อกี้ปั๊มขึ้นหลายแต่ หมอมันหน่อยไป แล้ว Sao Jiw ก็จะมาปรุงนะจ๊ะเนาะ จิ๋วก็ใส่รสดีซอนหนึ่ง รสดีจ้ะรสดี ผงนัวจ้ะพี่น้องผงนัวซอนครึ่งหนึ่งจักหน่อย <laughs> แล้วแต่ไผมักเนาะมักหน่อยมักหลายมักใหญ่มักใส่หน่อยแล้วก็ใส่น้ำปลาจ้า น้ำปลา หนึ่งสอง สามช้อนจ้า ที่ขาดไม่ได้จ้ะพี่น้องเอ้ยปลาร้า Sao Jiw จะใส่ผสมกันนะจ๊ะเนาะ หนึ่งสอง สองจักหน่อย แล้วก็มาใส่อีกยี่ห้อหนึ่ง ปิดโลโก้ก่อนเดี๋ยวกันว่าให้ จ้านี่จ้ะ เนาะ เฮาก็ลองชิมจักหน่อยขาดไม่ได้ก็ขึ้นนี่แหละจ้ะพี่น้องนี่ แป้งมันใส่ข้าวเบื่อก็ได้ตำข้าวเบื่อนะแต่ แต่อยู่นี่เฮาก็เอาแบบง่ายๆนะจ๊ะเนาะ ยังง่ายๆเฮาก็นี่ได้ เฮาก็มาคนจ้ะ มาเดี๋ยวจะมาคนก่อนจะให้เครื่องปรุงมันเข้ากันเฮาก็ขอเอาไปลง ไปต้ม จ้ะนะ บันบอกถึงบ้านเท่านะใบตองอะพี่น้องอะ ใส่ใบตอง จ้ะนะนี่ น้องเอ้ยเบิ่งหมอนหมอนนี่ Sao Jiwก็ มันมันใส่อันกระดาษนั่นก็ได้จ้ะแท่นใบตองแต่ Sao Jiw มักอันในหม้อเอาจับหม้อ หมกในหม้อแต่พี่น้อง นี่เขาก็คน จ้ะนะ เดี๋ยวเรามา ไปวางที่เตาเลยจ้าอันนี้ Sao Jiw กับเนี่ยนะบ้างเดี๋ยว ถาไปสักพักให้มันต้มมันเป็นจังไดก็คอยมาเบิ่งมันนะจ๊ะเนาะ น้องเบิ่ง อืมแซ่บๆกลิ่นหอมเลย หอมเนาะกลิ่นหอม เราจะชิมน้ำก่อนว่าโอเคบ่โอเคเขาก็เติมใหม่นะพี่น้อง ป๊าดโอเคเลยพี่น้องเอ้ย ไม่ต้องเติมอย่างเลย จะจิ้วใส่ลูกโดดน้ำจานลืมบอก อืมแซ่บพี่น้อง แซ่บแซ่บใกล้แล้วใกล้แล้ว นี่จ้าพี่น้องเสร็จแล้วหมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นหมกในหม้อพี่น้องเอ้ยบ่ต้อง บ่มีใบตองเฮาก็ได้กินคือเก่าเลยจ้ะเนาะหมกหน่อไม้ มาจ้ามากินหมกหน่อไม้แซ่บๆกับ Sao Jiw จ้ะ หมกหน่อไม้หมูสามชั้นยั่วๆจ้า ข้าวเหนียวกับฮ้อนๆเตรียมเสิร์ฟเรียบร้อยจ้ามาจ้า สวัสดีจ้า Sao Jiw ในต่างแดนกินเที่ยวแบบบ้านๆจ้ะสวัสดีฟังยุโรปหรือฟังลาวหรือฟังไทยนะจ๊ะนะมาจากมื้อนี้ Sao Jiw จะพาพี่น้องมากิน หมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นนะจ๊ะพี่น้องกับข้าวเหนียวอยู่ข้างๆจ้ะเฮ็ดแล้วเมื่อกี้ก็จัดเลยจ้ะเนาะ เฮ็ดแบบง่ายๆสูตรง่ายๆของสาวศรีสะเกษเลยจ้ะจ้า Sao Jiw จ้ะสาวศรีสะเกษ บ่มีใบตองจ้ะเอาหม้ออย่างเดียวจ้ะเนาะมีหม้อก็ได้ได้กินคือกันจ้ะพี่น้องเอ้ยหมกหน่อไม้ ถ้าใบตองก็บ่ได้กินดอกจ้าเฮาก็ต้องเนาะ มาจ้ามาแซ่บกับ Sao Jiw ข้าวเหนียวก็นึ่งฮ้อนๆ หมกหน่อไม้ก็ฮ้อนๆมาเด้อมาเด้อจ้ะ ติดมืออีกเลยพี่น้องเอ้ย นี่คือเห็ดสนจ้ะเห็ดสนของ เพจเยอรมันที่ Sao Jiw ไปเก็บมาปีที่แล้วเนาะเพิ่งเอามาเฮ็ดกินเนี่ยจ้ะ อืม แซ่บ อืม แซ่บพี่น้องข้าวเหนียวกระติบนึง กินเพื่อเดียวเนี่ย มาเด้อข้าวเหนียวกระติบมือคักโอ้ยเนาะ อืมเห็ดสวนแซ่บอยู่ อืม เนาะเอ้ยใส่มือเอา ของมัก อืม อืมจ้ะ หอมทอดควันวงรวมเลย มีหนามจักหน่อยจักหน่อยให้อยู่มักอยู่หมกทำไม ไม่หด อืม อืมอืมหมูสามชั้น อืม แซ่บ นะ แซ่บ ใส่พริกไทยน้ำเม็ดเม็ดมัน มีหอด พริกน้ำมันจัดนะจะจื้อใส่พริกนะ เป็นเม็ดเม็ด พริกโดด บอกมางามๆ <laughs> มาหนึ่งมา แซ่บพี่น้องเอ้ย กับบางคนว่าแม่นบ่หมกหน่อไม้บ่หรือว่าต้มหรือว่าแกงบ่หมกจ้ะ <laughs> ลองตึกมือ เอาเขาเลย มาแล้ว แซ่บๆ อืม อืมแซ่บ เป่านี่หอนพี่น้อง อืมกัดพริกโดดไปเลยเม็ดนึง เห็ดจน จะได้บ่ฮู้เฮ็ดหยังเฮ็ดหยัง เฮ็ดสวนก็หลายอยู่จ้ะ ข้าวเหนียว ห่อนห้า หมกหน่อไม้ห่อนห้อนทำไมเขากันคักพี่น้อง ทั้งห่อนทั้งเป็ดทั้งเผ็ดโอ้ย จะโดนใจกินพี่น้องเอ้ยฟินมากเลย อืม อืม อืมค่ะ หาแบบง่ายๆพี่น้องเอ้ย Sao Jiw มาเขาเลยเลยข้าวเหนียวนี่แหละมา เอาไปหนึ่งหมดลืมเอามาแบ่งไว้ตำ ก็เลย เอาแป้งมันใช่ใช่ แป้งข้าวโพด พริกไทยดำเนาะ พริกไทย อยากกินยังก็ใส่พี่น้องเนาะ อืม แซ่บ เสียงคนเขาตัดหญ้า อืม อืมแซ่บ ฟิน ไม่ได้กินมาห้าเดือนแล้ว อืม ข้างล่างเขาตัดหญ้าพี่น้องเอ้ย <coughs> เสียงดังเลยเด้อจ้ะขออภัยอะไร เขาจะเปิดหน้าต่างไว้จ้ะเพราะว่า ให้กับเขาไม่มีกิน ใส่ปลาร้า อืม เฮ็ดสวนก็แซ่บ อืม เหลืออีกจักหน่อยจ้ะเฮ็ดสวน เดี๋ยวจะมา เอามาแกงหน่อไม้ อืมอืมอืม สิ่งที่มองวิวหน้าต่างนั่นน่ะ <laughs> มันหันหน้ามา ฟัง เขาจึงหันหน้าไปฟังหน้าต่าง แซ่บ หาย สมอยากเลยพี่น้องเอ้ย อืม ลูกโดดเนี่ยพริกเขียวน้อยๆ เผ็ดไหม นี่น้อยนี่ นี่น้อยนี่เผ็ดแห้ง อืม อืม ที่สุด อืม อืมแซ่บพี่น้อง กินแบบพระอินทร์นะ ยังเหลืออีกด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวอาจมีอีกรอบนึง จะอาจจะไปถ่ายวิดีโอ อืมแซ่บแท้ เบิ่งสิ ตักมาแบบง่ายเนาะ สมอยากเนาะพี่น้องหิวหลาย อืม อืม พริกไทยดำ อืม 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 ขาดจะขาดใบมะกรูด อืม เห็ด ทั้งมือทั้งศอกเลย อิ่ม อืมแซ่บถึงใจพี่น้องเอ้ย นั่นแหละอย่าลืมกด กดไลค์เขาจะนั้นนะกดแชร์ กดติดตามกระดิ่งปึ้งปึ้งปึ้งจะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะเจียวลงจาก อาจารย์คลิปนี้แค่นี้จ้ะเนาะคลิปกิน หมกหน่อไม้หมูสามชั้นนะจ๊ะเนาะขอบคุณหลายๆจ้ะเนาะที่เข้ามาติดตามชมคลิป Sao Jiw เหลือเกินเป็นกำลังใจให้ Sao Jiw จ้ะจ้ะนะนะจ๊ะเนาะ บอกกับเบิ่งจ้ะปากแล้วเลย ขอบคุณหลายๆที่มาเป็นกำลังใจให้ Sao Jiw อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เจ้านั้นให้ Sao Jiw นำด้วยจ้ะเนาะอาจารย์คลิปนี้แค่นี้จ้ะ